สวัสดีครับ วันนี้ผมปอมนัสนะครับ คนดีคนเดิมเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีนะครับ วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด กันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ โอ้โห เป็นไงบ้างครับ เมื่อคืนนี้ใครตามก็ บวกมาที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับผม ครับ วันนี้ครับ บอลพอมีพอสมควรครับ ไม่ถือว่าน้อยจนเกินไปนะครับผม วันนี้นะฮะยูโรนะครับ รอบคัดเลือกก็ยังมีเตะอยู่นะครับ อ่า ไม่ว่าจะเป็นกระชับมิตร หรือว่าบอล อ่า ชิงแชมป์ยูยี่สิบเอ็ดนะครับ ก็มีอยู่นะครับ อ่า แล้วก็ ลีกสองนะครับ สเปน ลีกสามฝรั่งเศสนะครับ ก็ เยอะนะฮะ บอลถือว่าไม่น้อยเลยนะครับ ปกติบอลวันจันทร์นี่คือจะน้อยมากเลยนะครับ ผม เรามาชมนะฮะ คู่ที่ เฮียปอให้นะครับ วันนี้ฮะเราไปกันที่เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าฮะ จะเป็นทางด้านของรัสเวียฮะ จะเจอกับทางด้านของเวลนะฮะ เรามาดูสถิติกันดีกว่าครับ คู่นี้เป็นยังไงครับ ก่อนอื่นนะครับ ราคาคู่นี้เนี่ย เวลไปเยือนทางด้านรัสเวียนะฮะต่อหนึ่งลูกขาวนะครับ แล้วก็ทัศนคติทางบ้านสมปองเขาบอกว่า ฟันธงต่อเวลนะฮะยิงเร็วดีนี่ เรามาดูกันครับ สถิติว่า เวลจะเป็นไงฮะเจอกันสองนัดฮะ เวลนะครับ เล่นได้บ้างก็ชนะทางด้านรัสเวียหนึ่งศูนย์แล้วก็ไปเยือนชนะสองศูนย์ครับ ล่าสุดครับ ของพวกเขาฮะรัสเวียนะครับ แพ้ทางด้านของโคโคเอเชียนะฮะห้าศูนย์นะครับ แล้วก็แพ้ด้านของ อาร์เมเนียครับสองหนึ่งแพ้ด้านของตุรกีฮะสามสอง แพ้ทางด้านเวลนะฮะหนึ่งศูนย์แล้วก็แพ้ด้าน ไอร์แลนด์นะครับสามสองแล้วก็ เสมอไอร์แลนด์นี่ครับหนึ่งหนึ่งเท่ากับว่าห้านัดของพวกเขาหลังสุดนะครับ พวกเขาแพ้ไปถึงสี่นะครับ แล้วก็เสมอเพียงนัดเดียวผลงานถือว่า ย่ำแย่เลยนะครับสำหรับรัสเวียนะครับ เรามาดูทางด้านของเวลดีกว่าครับ เป็นไงบ้างครับ ล่าสุดครับเขาอุ่นเครื่องก็เสมอด้านเกาหลีใต้ฮะศูนย์ศูนย์แพ้ตุรกีสองศูนย์ แพ้อาร์เมเนีย นะฮะสี่สองแล้วก็ชนะด้านรัสเวียหนึ่งศูนย์แล้วก็เสมอโครเอเชียนะหนึ่งหนึ่งแพ้อังกฤษ สามศูนย์เลยนะครับ โอ้โห ผลงาน ก็ จากห้านัดอะ พวกเขาก็ชนะเพียงรัสเวียนะฮะนัดเดียวผลงานก็ไม่ไม่ได้ดีไปกว่ารัสเวียเลยนะครับสำหรับมาดูในกลุ่มของเขาอยู่กลุ่มดีครับตุรกีฮะ มีสิบแต้มแล้วแข่งไปห้านัด แล้วก็โครเอเชีย แข่งไปสามนัดมีเจ็ดแต้ม แล้วก็อาร์เมเนียมีเจ็ดแต้มเท่ากันครับ แข่งสี่ ส่วนเวลครับมีสี่แต้มครับ แข่งสี่นัด แล้วก็ รัสเวียครับ พวกเขาแข่งไปสี่นัด พวกเขายังไม่มีแต้มฮะศูนย์คะแนนอยู่วันนี้ฮะเล่นในบ้าน เจอรัสเวียนะเขาก็มองว่าวันนี้รัสเวียเนี่ย ทุกสำนักนะครับเขาก็มองว่ารัสเวียเนี่ย ไม่แพ้ครับ หรือแพ้แพ้ไม่ขาดแบบเนี่ย สำนักสอบก็ให้ต่อเวลนะครับ สามส่วนใหญ่จะให้เวล นะครับส่วนใหญ่จะให้เวลครับอย่างตัวผู้เล่นนะฮะ ทางด้านของเวลนี่ก็น่าจะลงครบนะฮะแรมซี่ฮัมปาดูนะครับวิลสันโรเบิร์ต โรดอนนะครับเมเฟิลนะครับเดวิสวิลเลียมนะฮะจอห์นสันมัวนะฮะลงพวกนี้ของเวลลงครบอยู่แล้ว ทางด้านของรัสเวียนะครับ ก็ ถือว่าชุดนี้ก็เป็นชุดหลักของพวกเขาอยู่แล้ว สกานิกเนี่ย โทเบลนะฮะอังซิกนะฮะ ยอนเชลนะฮะ อุตคิลิสนะฮะแล้วก็ นี่ฮะอีคาโน่นะฮะก็น่าจะลงหมดนะครับ บนนี้ถ้าไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม สำหรับ หน้าของเวลนะฮะแต่ราคาเปิดมาที่ หนึ่งลูกนะฮะมันแพงไปนะฮะสำหรับ บอลคู่นี้ครับเพราะผลงานทั้งสองทีมเนี่ย ไม่ได้ห่างจากกันเลยนะครับโอเคครับรัสเวียแพ้มาจริงครับแต่แพ้ทีมใหญ่ๆครับ แต่สำหรับเวลตอนนี้ฮะพวกสตาร์ดังๆที่คอยแบกทีมอย่างเงี้ย ก็ไม่แทบจะไม่มีใครนะฮะในเกมวันนี้นะครับแต่เฮียปอมองว่าวันเนี้ย ยังไงเวลอ่ะ ก็ชนะไม่ขาดครับ รัสเวีย ลุ้นฮะถ้าอยู่รัสเวียก็ลุ้นเสมอแบ่งแต้มหรืออาจชนะถ้าดวงดีนะครับ วันนี้เฮียปอให้ลองรัสเวียครับราคาหนึ่งลูกขาว นะครับ คู่นี้ครับเฮียปอให้รองที่รัสเวียนะครับหนึ่งลูกขาว คู่นี้ให้ วี ไอ พี ไปเลยครับสำหรับคู่นี้นะครับ คู่นี้สำหรับใครเห็นต่าง ก็อยู่ต่อได้นะครับผม นะครับ ก็ที่หนึ่งสี่สิบห้าครับ เจอเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับ นะครับสรุปผลบอลแล้วก็พร้อมกับทีเด็ดนะครับผม ถ้าชื่นชอบก็ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับทางช่อง YouTube นะครับปอมนัสถนัดแทงนะครับอย่าลืมนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม